โจทย์ข้อนี้นะคะบอกว่ามีเกียร์สองอัน ซึ่งอยู่ติดกันนะคะ แล้วก็หมุนโดยมีจุด P นะคะ เป็นจุดสัมผัส อ่าเขาบอกว่ามันจะเคลื่อนที่นะคะ โดยเคลื่อนที่รอบนะคะ โดยมีจุด A แล้วก็จุด B เป็นจุดหมุน ซึ่งมันจะไม่ลื่นไถลนะ จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะคะ เท่ากับสองเรเดียนต่อวินาทีกำลังสองนะคะ
โจทย์ข้อนี้นะคะให้หาความเร็วเชิงมุมนะคะ แล้วก็ความเร่งเชิงมุมนะคะของเกียร์ B
หลังจากที่เกียร์ A เนี่ยหมุนไปแล้วนะคะ สิบ รอบ อ่ะ เรารู้อะไรบ้าง เราเขียนไปก่อน รู้ว่าอัลฟา A นะคะ ความเร่งเชิงมุมของ A นะ มีค่าคงที่ ซึ่งมีค่าเท่ากับสองเรเดียนต่อวินาทีกำลังสองอ่ะ มีค่าคงที่นะ ซึ่งตามเซนส์เราแล้วนะคะ เขาบอกว่าสัมผัสกันนะคะ โดยไม่ลื่นไถลพี่จะขอเขียนเป็น free body ใหม่ได้ไหม เป็นสองอันแยกกันนะ จะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ก็พี่จะให้จุดนี้นะคะ เป็นจุดที่สัมผัสกันนะ แต่ว่าจะเรียกจุดนี้นะคะว่าจุด P แล้วก็จะเรียกจุดนี้นะคะว่าจุด P dash นะ ก็เราก็จะสังเกตได้ว่าจุด P กับจุด P dash เนี่ย ค่ามันจะต้องเท่ากันนะคะ เนื่องจากว่าโจทย์บอกว่าสัมผัสโดยไม่ลื่นไถลนะ จะต้องเท่ากัน ซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะ ที่เราจะต้องรู้โดยใช้เซนส์เอนจิเนียร์นะว่า เมื่อมันหมุนนะคะ ทิศทางการหมุนของมันเนี่ยจะต้องแตกต่างกัน ก็คือเป็นทิศทางตรงข้ามกัน ถ้าหากว่าอันนี้นะหมุนด้วยความเร็วเชิงมุมโอเมก้า A เนี่ย ทิศมันเป็นทิศตามเข็มใช่ไหม ฝั่งนี้เนี่ย ฝั่งขวาเนี่ย เอ่อ เกียร์อันเล็กจะต้องหมุนด้วยทิศตรงกันข้ามนะคะ โอเมก้า B นะคะ ทิศทวน ก็คือจะต้องเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะ ซึ่งในโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็จะมี ความเร็วในแนวแกน n แล้วก็ในแนวแกน t ด้วยนะ โดยที่แกน n นะจะเป็นแกนที่เข้าสู่ศูนย์กลางนะคะ แล้วก็แกน t ก็คือจะออกมานะ ออกมาตามทิศการเคลื่อนที่นะคะ ก็มาดูเลยนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ เซตา A เนี่ยเขาบอกว่ามีค่าเท่ากับ สิบ รอบใช่ไหม ก็คือ สิบ เรป ก็คือ เขาเป็นสิ่งที่โจทย์ถามเมื่อ A เนี่ยหมุนไปแล้ว สิบ รอบ ก็คือเราจะใช้ สิบ นะ ซึ่งในหนึ่งรอบมันมันจะมีค่าเท่ากับ สอง พายเรเดียน เราก็ต้องเปลี่ยนหน่วยก่อนนะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งรอบ อ่ะ คิดเลขออกมานะคะ เราจะได้ค่าเท่ากับ หกสิบสองจุดแปดสาม เรเดียนนะคะ อ่า ในเมื่อโจทย์ข้อนี้นะคะ เอ่อ ค่าอัลฟาของ A เนี่ยเป็นค่าคงที่นะคะ ดังนั้นนะ เราก็จะใช้สมการ ที่มี unknown หนึ่งตัวนะคะ หรือว่า สมการแบบ ค่าตัวแปรที่เราสามารถหาได้ง่ายที่สุดนะ ก็คือสมการนี้ ก็คือโอเมก้ากำลังสองเท่ากับโอเมก้าศูนย์กำลังสองบวกสอง อัลฟา c นะคะ คูณกับเซตา ลบเซตาศูนย์ อ่ะ เราต้องการจะหาที่โอเมก้า A นะคะ ก็จะเป็นศูนย์นะ ก็คือเริ่มจากจุดนิ่งใช่ไหมคะ ของ A เนี่ย แล้วก็บวกกับสองนะคะ คูณกับ อัลฟา A ก็คือสอง แล้วก็คูณกับ เซตา A นะ ก็คือที่เราหามาข้างบนนั่นก็คือ หกสิบสองจุดแปดสาม ลบกับศูนย์นะคะ ก็คิดได้ออกมานะคะ ก็จะได้ค่าเท่ากับ สิบห้าจุดเก้า เรเดียนต่อวินาที ซึ่งมีค่าเป็นบวกแสดงว่า ทิศที่เรากำหนดเนี่ยมันก็ถูกต้องแล้วนะคะ ก็คือทิศตามเข็มนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมใส่นะ เพราะว่ามันมี การเคลื่อนที่เชิงมุมมาด้วย แล้วก็ต้องใส่นะคะ เพื่อความถูกต้อง อ่ะ คราวนี้นะคะ พี่ก็หา ค่า วี พี เนาะ ก็คือหาว่าที่ V เนี่ยมีความเร็วเท่าไหร่นะ ซึ่งจากที่เรารู้นะว่าที่ P กับ P dash เนี่ยจะต้องมีความเร็วเท่ากันเนาะ เพราะว่ามาสัมผัสกันโดยไม่ได้ลื่นไถลอ่ะ ก็จะเขียน วี พี โดยจะให้ ทิศลงนะคะเป็นบวก ก็ V จะเท่ากับโอเมก้า R นะ ก็จะเป็นโอเมก้าที่จุด A นะคะ แล้วก็ อาร์ เอ เนาะ เพราะว่า โอเมก้า A เนี่ยเราคิดได้แล้วนะคะ มีค่าเท่ากับ สิบห้าจุดเก้า เนาะ แล้วก็ อาร์ เอ รัศมีของ A นะคะ ก็คือ สอง หน่วยนะคะก็จะเป็นฟุตต่อวินาทีก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดแปด นะคะ ฟุต ต่อวินาทีทิศก็จะมีทิศลง อย่าลืมเขียนทิศทุกครั้งนะคะเพื่อความถูกต้อง อ่ะ ต่อมานะคะก็จะหาเป็นโอเมก้า B เนาะ โอเมก้า B โดยพี่จะให้ทิศ ทวนเข็มเป็นบวกนะคะจะมีค่าเท่ากับ วี พี dash นะคะส่วนด้วย R B นะคะ ก็จะแทนค่าเข้าไปนะ วี พี dash วี พี dash ก็จะมีค่าเท่ากับ วี พี เลย ก็คือ สามสิบเอ็ดจุดแปด นะคะแล้วก็รัศมีของ R ของเกียร์ B นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า แล้วก็คิดเลขออกมานะคะจะได้ค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด หน่วยก็จะเป็นเรเดียนต่อวินาทีนะคะทิศก็จะเป็น ทิศทวนเข็มนาฬิกานะอันนี้ก็จะเป็นคำตอบที่เราถามนะคะ แล้วก็ต่อมาเราก็จะมาหาความเร่งโดยความเร่งนะคะ แน่นอนว่าในโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันมีทั้งแกน n แล้วก็แกน t นะแต่ว่าที่เรา จะหานะคะก็คือแกน t เนาะ แกน t ก็คือแกน ที่มันตรงออกมาอย่างนี้ก็คือทิศเดียวกันเคลื่อนที่นะคะถ้าเป็นแกน n ก็จะเป็นทิศที่เข้าสู่ศูนย์กลางเนาะก็จะเป็นอ่า เอ พี เท่ากับ เอ พี dash นะคะ ของแกน t นะ หรือว่า เราจะเอา A นะคะเท่ากับ alpha R เนาะ ก็จะเป็น alpha A คูณกับ อาร์ เอ นะคะจะเท่ากับ alpha B คูณกับ อาร์ บี นะคะแล้วก็จะแทนค่าไปนะโดยพี่จะย้ายด้านซ้ายนะให้เหลือเป็นเป็น alpha B ตัวเดียวนะเพราะว่าเป็นสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมก็จะกลายเป็น alpha A นะคะคูณกับ อาร์ เอ ส่วนด้วย อาร์ บี ซึ่งเราก็รู้ค่าหมดแล้วดังนั้นเราก็สามารถคิดค่าได้นะคะ ก็เท่ากับสองคูณสองส่วนหนึ่งจุดห้านะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สองจุดหกเจ็ด เรเดียน ต่อวินาทีกำลังสองทิศก็จะเป็นทิศ ทวนเข็มนาฬิกานะคะนี่ก็คือคำตอบนะ อ่ะซึ่งพี่อยากจะบอกให้เรารู้ไว้นะว่า เอ พี ในแกน n นะคะกับ เอ พี dash ในแกน n นะมันจะไม่มีค่าเท่ากันเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอ่า A นะคะในอ่าแนวแนวแกน n เนี่ยมันจะมีสูตรนะคะเท่ากับ โอเมก้า กำลังสอง R อ่า ซึ่งแน่นอนว่าโอเมก้ากำลังสอง R เนี่ยโอเมก้าเนี่ยไม่เท่ากันนะทั้ง A และ B ไม่เท่ากัน ซึ่ง R ก็ด้วย R ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นค่าทั้งสองจะไม่มีทางเท่ากัน นะคะในแนวแกน n A ในแนวแกน n กับ A ในแนวแกน t ไม่เหมือนกันนะคะ